ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
ว่าที่ไหนจะไปด้วยกัน เรามารวมเดินเคียงกันนั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
สวัสดีครับ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ที่นี่ครับ วัดถ้ำเพชรพิมานตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมาไหว้พระทำบุญนะครับ แล้วก็มาชมความ unseen ของวัดแห่งนี้กันครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะโชคดีทุกคนตามป้ายนี้เลยครับทำบุญที่นี่โชคดีทุกคนครับ ไปเที่ยวกันครับ
ขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลก
นี่ได้ธูปเทียนได้ดอกไม้แล้วนะครับ เดี๋ยวทองคำเปลวเนี่ยนะครับเราจะไปปิดหลวงพ่อสำเร็จแล้วก็ลูกนิมิต9ลูกในถ้ำกันครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างเนี่ยต้องเอารองเท้าไปด้วยนะใส่ลงไปด้วยเพราะว่าทางออกเนี่ยไม่ใช่ทางนี้ไปออกอีกทางหนึ่งไปครับ ความ unseen ของที่นี่นะครับ อยู่นู่นครับข้างล่างเลยครับ เพราะว่าวัดนี้นะครับเป็นวัดที่อยู่ในถ้ำธรรมชาติครับ เดี๋ยวเราลงไปดูพร้อมๆกันเลยครับ มาตีระฆังกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมตีเผื่อทุกคนนะ วัดถ้ำเพชรพิมานแห่งนี้นะครับ ตั้งชื่อตรงตามถ้ำเลยครับ นั่นก็คือชื่อว่าเพชรพิมานครับ ซึ่งเป็นถ้ำที่อยู่ใต้ดินนะครับ ไม่เหมือนกับที่อื่นๆที่ถ้ำจะอยู่บนภูเขาใช่ไหมครับ แล้วก็ในชื่อเนี่ยมีคำว่าเพชร ผมว่าความงดงามเนี่ยน่าจะต้องอยู่ในถ้ำที่งดงามเพชรพิมานแห่งนี้นะครับ ได้สร้างแล้วก็มีการขึ้นทะเบียนเป็นวัดราชเนี่ยประมาณปีพ.ศ. 2484 ครับ ถ้าคำนวณดูแล้วก็น่าจะประมาณ 85 ปีครับ ซึ่งทางวัดนี้นะครับได้มีการปรับปรุงภายในถ้ำให้เป็นศาสนสถานจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ เข้ามาถึงบริเวณนี้นะครับ สังเกตได้เลยว่า มีอากาศถ่ายเทแล้วก็โปร่งโล่งสบายเลยนะครับ แล้วมาถึงตรงนี้เนี่ยเราสังเกตเห็นได้นะครับว่ามีพระประธานนะครับ หลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนา แล้วก็ลูกนิมิต9ลูกแปลว่าเราจะต้องมาปิดทองที่นี่แน่นอนใช่ไหมครับ แล้วเขาว่ากันว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยได้มากราบขอพรท่านแล้วนะครับ รวมถึงการที่มีศรัทธาแล้วก็มีเจตนาที่ดี แล้วก็ทำความดีรับรองว่าท่านจะต้องประทานพรให้เราสมปรารถนาแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปไหว้พระกันครับ ตอนนี้เรากราบขอพรหลวงพ่อสำเร็จสมปรารถนาไปแล้วนะครับเราก็มาปิดทองลูกนิมิต9ลูกตรงนี้เลยนะครับ ก็ขอ ทำบุญเผื่อคุณผู้ชมด้วยนะครับจะได้มีความสุขไปพร้อมๆกันนะครับ ลูกสุดท้าย สาธุเฮงเฮงปังปังครับ ข้างบนเนี่ยมีพระแก้วมรกตด้วยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระแก้วมรกตกันครับ พอเราเดินขึ้นมาถึงบนนี้แล้วเนี่ยนะครับมองย้อนกลับลงไปสิครับจะเป็นแบบห้องโถงใหญ่ๆนะครับซึ่งถ้าหากว่ามองในมุมนี้ก็จะเป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งเลยนะครับ ความพิเศษของวัดถ้ำเพชรพิมานแห่งนี้นะครับก็คือทางเข้ากับทางออกเนี่ยจะเดินทะลุกันได้ครับแต่ว่าเราจะไปออกอีกทางหนึ่งครับซึ่งตลอดเส้นทางขาออกเนี่ยนะครับเราก็จะได้พบกับพระพุทธรูปนะครับรวมถึงพระประจำวันเกิดให้เราได้สักการะตลอดเส้นทางเลยละครับ อันนี้พระประจำวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารนะครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
มาถึงตรงนี้นะครับก็จะมีพระเจดีย์เบญจธาตุประดิษฐานอยู่นะครับซึ่งภายในนี้นะครับก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรพระพิมพาแล้วก็พระศิวลีครบ5องค์เลยครับ และความอันซีนอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือความงดงามของหินงอกหินย้อยที่มีรูปร่างแปลกตานะครับต้องบอกว่าสวยทุกจุดเลยครับนี่อย่างข้างหลังผมนี่เห็นเป็นเด็กน้อยตาขีดเลยอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับแล้วก็หินบางจุดเนี่ยเมื่อเวลาต้องกับแสงไฟแล้วเนี่ยจะมีความระยิบระยับเหมือนอัญมณีเลยนะครับเหมือนเพชรสมชื่อเลยล่ะครับ นี่เวลาเรา มองนะครับแล้วเราแบบใช้แสงจากโทรศัพท์ก็ได้ครับส่องลงไปเนี่ยนะครับความระยิบระยับความเปล่งประกายนี้ก็จะออกมาให้เราเห็นเลยนะครับชัดเจนขึ้นจริงๆมองด้วยตาเปล่านี่ก็เห็นแล้วนะครับแต่อันนี้แบบจะเห็นชัดขึ้นกว่าเดิมอีกครับ และนี่ก็คือความอันซีนของวัดถ้ำเพชรพิมานนะครับวัดสวยวัดแรกที่ผมพาทุกคนมาซึ่งเหมาะมากๆถ้าหากว่าเราจะปักหมุดมาเที่ยวกันที่นี่ครับ เย็นนี้นะครับเราจะวางเวลาไว้กับที่พักที่ชื่อวางเวลารีสอร์ทเขาใหญ่ครับชื่อนี่เก๋มากๆเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้เนี่ยนะครับผมกับทีมงานเนี่ยได้พักบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ข้างหลังนี้เดี๋ยวเราไปดูบ้านกันครับ โหเข้ามาข้างในตรงนี้นะครับเป็นบริเวณห้องโถงที่แบบโล่งสบายมากๆเลยนะครับเป็น living room เป็นห้องสำหรับครอบครัวเลยนะครับแล้วก็มีทีวีให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูทีละห้องกันดีกว่าว่าแต่ละห้องเนี่ยเป็นยังไงบ้าง สำหรับชื่อวางเวลารีสอร์ทเขาใหญ่เนี่ยนะครับทางเจ้าของเนี่ยเขาอยากให้ทุกคนวางเวลางานวางความสับสนวุ่นวายลงให้หมดครับแล้วก็มาพักผ่อนมาเติมความสุขให้เต็มที่กับที่พักกับธรรมชาติของเขาใหญ่ส่วนที่ใช้เราจุฬาเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากให้มีความเอ๊ะดูมีสไตล์ดีครับ มาดูส่วนตรงนี้บ้างนะครับเป็นระเบียงครับ นี่บริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่เป็นระเบียงนะครับของบ้านชั้นบนนะครับแล้วก็มองไปตรงนี้ก็จะเป็นวิวของเขาใหญ่บรรยากาศตอนเช้าตอนเย็นบอกเลยว่าบรรยากาศดีมากๆเหมาะที่เราจะแบบมารับลมรับแดดอย่างเงี้ยครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะเป็นบ้านหลังเล็กๆ4หลังนะครับที่เป็นโทนสีส้มเข้ากับบรรยากาศยามเย็นเลยแต่ดูจริงๆแล้วเนี่ยหลังก็ไม่ได้เล็กนะครับดูอบอุ่นสบายๆเป็นส่วนตัวดีแต่ถ้าหากว่าใครอยากจะจอดรถนี่เลยครับด้านนอกหน้าบ้านพอดีเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับตรงนี้ living room เล็กๆตรงนี้นะครับแต่ว่ามีการจัดสถานที่เป็นสัดเป็นส่วนห้องน้ำอยู่ตรงนี้ห้องแต่งตัวอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตู้เย็นด้านล่างด้วยครับห้องนอนน่าจะอยู่ข้างบนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าแล้วว่าห้องนอนต้องอยู่ข้างบนนะครับบ้านหลังเนี้ยเพดานค่อนข้างสูงครับอากาศก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่แล้วตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนถ้าหากว่ามากันหลายคนเนี่ยนะครับก็มีเตียงเสริมได้ข้างๆตรงนี้เลยนะครับดูอบอุ่นมากๆเลยครับเนี่ยลองวางเวลาวุ่นๆมาพักที่วังเวลารีสอร์ทเขาใหญ่กันนะครับ
จากจุดเริ่มต้นที่เราใส่ใจ
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
เช้านี้นะครับเราตื่นกันแต่เช้ามืดหน่อยนะครับเพราะว่าผมจะพาทุกคนเนี่ยไปชมความ unseen กันอีกที่หนึ่งวัดสวยนะครับของอำเภอปากช่องนั่นก็คือวัดป่าภูหายหลงตำบลวังกะทะนั่นเองครับแต่ความ unseen เนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้ เราต้องขึ้นบันไดไปชมกันครับไปออกกำลังกายกันครับ จุดที่หนึ่งนะครับเข้าไปไหว้พระกันก่อนนะครับ วัดป่าภูหายหลงแห่งนี้นะครับมีพระอาจารย์ประพันธ์อานาวิโลหรือพระอาจารย์สุ่มเป็นเจ้าอาวาส จุดประสงค์ที่ตั้งชื่อวัดว่าวัดป่าภูหายหลงเนี่ยนะครับก็เพื่อให้คนที่มาเนี่ยได้หายหลงจากกิเลสทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธความหลงให้มีสติอยู่กับปัจจุบันนั่นเองครับ วัดป่าภูหายหลง หายจริงๆครับหายตั้งแต่เริ่มต้นเลย หายใจไม่ทัน แต่ต้องขึ้นกันต่อครับไปครับ ที่เราต้องมาที่นี่ตั้งแต่ตอนเช้าเนี่ยนะครับเพราะว่าความ unseen เนี่ยที่ผมบอกว่าอยู่ข้างบนนะก็เพราะว่าที่เนี่ยนะครับ จุดที่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นแบบตัวเมืองของที่นี่เลยนะครับแล้วก็เราจะได้เห็นแสงแรกดีไม่ดีเราอาจจะได้พบกับทะเลหมอกที่สวยงามก็เป็นได้ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะได้เจอกับ unseen แบบไหนกันนะครับ ไป และตอนนี้นะครับแสงแรกของวันเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นแล้วครับถ้าหากว่าทุกคนเนี่ยได้มาอยู่กับผมตอนนี้นะจะรู้ทันทีเลยว่าบรรยากาศตรงนี้คือดีมากๆลมก็เย็นสบายครับและจุดที่ผมยืนอยู่นะครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สูงที่สุดของตำบลวังกระทะนะครับเพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นเนี่ยครับทิวทัศน์ตรงนี้เนี่ยจะเห็นอำเภอปากช่องเนี่ยนะครับแทบจะ360องศาเลยละครับ และความ unseen ที่เป็นไฮไลท์ของวัดป่าภูหายหลงแห่งนี้นะครับนั่นก็คือในช่วงฤดูฝนหรือช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยถ้าขึ้นกันมาตั้งแต่ตอนเช้ามืดอากาศดีๆเราจะได้ชมทะเลหมอกล้อมรอบยอดเขากับพระอุโบสถ ทำให้วันนี้คล้ายกับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็เลยเป็นที่ศรัทธาของผู้คนที่เดินทางมามากๆนั่นเองครับ เราได้เห็นแสงแรกกันไปแล้วนะครับและถ้าหากว่าใครมาที่นี่นะครับระหว่างทางที่ขึ้นมาพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีจุดสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด9จุดด้วยกันซึ่งจุดแรกเนี่ยนะครับก็คือศาลาอนาลโยอุปถัมภ์ซึ่งผมได้สักการะไปแล้วส่วนจุดที่เหลือเนี่ยมีตรงไหนบ้างตามผมมาเลยครับ จุดที่2และจุดที่3นะครับพระแม่โพธิ์ศพและแม่พระธรณีครับ และด้านข้างของศาลาพระแม่โพธิ์ศพและแม่พระธรณีนะครับก็ยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณให้เราได้สักการะอีกด้วยนะครับ จุดที่4นะครับองค์พระศรีวลีครับ รอยพระพุทธบาท ต่อไปครับจุดที่5ครับศาลาโลกอุดรครับนี่ตรงนี้เลยไปครับ ขอพรพระอุปคุต จุดที่ 7 ครับ พระมหาสังกัจจายครับ และยอดสูงสุดของวัดนั่นก็คือพระอุโบสถ พระพุทธมงคลมุจลิน ซึ่งด้านในนะครับ ประดิษฐานพระประธานนามว่าพระพุทธมงคลสิริทวีชัย และจุดที่ 9 นะครับ จุดสุดท้ายครับ ต้นพระศรีมหาโพธิ์และพระพุทธเจ้าองค์ดำครับ เป็นยังไงบ้างครับกับความ unseen ที่วัดป่าภูหายหลงครับ ผมมั่นใจมากๆเลยนะครับ ว่าถ้าทุกคนได้มาที่นี่เนี่ยรับรองหายหลงแน่นอน แต่วันนี้นะครับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์หมดเวลาลงแล้วครับ กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอ๊ะทางกลับบ้านไปทางไหนวะเนี่ย หลงแล้วเหรอ
อยากจะชวนเธอไปเที่ยว
ขอขอบคุณวางเวลารีสอร์ทเขาใหญ่ โทร 082 887 6176 096 369 6856